บ้านกุตาไก้ เสน่ห์ไทยกะเลิง วิถีเรียบง่ายที่พาใจกลับบ้าน หมู่ ห้า ตำบลกุตาไก้ อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ถ้าคุณกำลังมองหาที่พักใจที่ให้ความสงบความเป็นธรรมชาติ และรอยยิ้มแบบบ้านๆที่จริงใจ วันนี้เราจะพาคุณมาเที่ยวบ้านกุตาไก้ ชุมชนเล็กๆที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตเรียบง่าย และภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวไทยกะเลิง ที่สืบทอดกันมายาวนาน อัตลักษณ์ชุมชน วิถีเรียบง่ายที่งดงาม อัตลักษณ์ของบ้านกุตาไก้คือ วิถีชีวิตเรียบง่ายและงดงาม ชาวบ้านยังคงยึดถือพิธีกรรมพื้นบ้านตั้งแต่เกิดจนถึงตาย ความเชื่อ ความศรัทธา และการดำเนินชีวิตแบบพอดี คือสิ่งที่ทำให้ที่นี่อบอุ่น และมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร วัฒนธรรมไทยกะเลิง ชาวบ้านกุตาไก้เป็นกลุ่ม
ชาติพันธุ์
ไทยกะเลิง หรือชาวกะเลิงที่มีวัฒนธรรมเฉพาะตัวทั้งภาษา การแต่งกาย การร้องรำ และพิธีกรรม วิถีการดำเนินชีวิตของชาวกะเลิง เหมือนกับชาวอีสานทั่วไป คือยึดถือ ยี่สิบสอง คลอง สิบสี่ เป็นหลักในการดำเนินชีวิต และมีคติความเชื่อในเรื่องผี ทุกกิจกรรมล้วนสะท้อนความรัก ความเคารพต่อแผ่นดิน และผูกพันกับบรรพบุรุษ นี่คือหัวใจของความงามที่ทำให้ผู้มาเยือนสัมผัสได้ทันที สถานที่ท่องเที่ยวเด่น องค์หินตั้ง ที่แรกต้องมาสักการะองค์หินตั้ง โบราณสถานที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และเรื่องราวของชาวกุตาไก้ เป็นที่เคารพบูชามาช้านาน ช่วยสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาเยือน และเป็นหนึ่งในจุดเช็คอินที่สวยแบบธรรมชาติแท้ๆ สอง วัดกุตาไก้เหนือ ต่อด้วยวัดกุตาไก้เหนือ วัดที่เป็นศูนย์รวมของชาวบ้าน ไม่ว่าจะงานบุญ งานประเพณี หรือพิธีไทยกะเลิง วัดนี้คือหัวใจของชุมชน และยังเป็นมุมถ่ายภาพที่สวยแบบเรียบง่ายมากๆอีกด้วย
ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นอุโบสถนะครับ เป็นโบสถ์ทางวัดกุตะไก้เหนือนะครับ ซึ่งโบสถ์หลังนี้ก็สร้างตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเจ็ด มาเสร็จเอา สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งสมัยนั้นนะครับ คนที่เป็นผู้นำพาชาวบ้านเนี่ยเป็นคนสร้างเนี่ยก็เป็นสถาปนิกก็ว่าได้นะครับนำพาชาวบ้านนะครับ สร้างตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเจ็ดนี่ก็คือทำจากจากดินนะครับ โบสถ์หลังนี้ทำจากดิน ซึ่งก็จะมีพวกทรายแล้วก็มีดินแล้วก็มียางไม้แล้วก็มะขามเปียกผสมกัน เพราะสมัยนั้นไม่มีปูนซีเมนต์จนจนถึงปัจจุบันนะครับ โบสถ์หลังนี้ก็ยังคงสภาพไม่ค่อยชำรุดเสียหายเท่าไหร่
จุดเช็คอินห้ามพลาด มุมถ่ายภาพของที่นี่แม้จะธรรมดาแต่กลับมีเสน่ห์เฉพาะตัว ทั้งองค์หินตั้งและวัดกุตาไก้เหนือ มุมไหนก็ดูอบอุ่น สบายตา และเต็มไปด้วยความหมายของวัฒนธรรมไทยกะเลิง โปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ หนึ่ง ทำเทียนน้ำมนต์คนกุตาไก้ กิจกรรมแรกที่พลาดไม่ได้คือทำเทียนน้ำมนต์คนกุตาไก้ กิจกรรมที่เชื่อมโยงกับความศรัทธา ผู้มาเยือนจะได้ทำเทียนมงคลด้วยตัวเอง สีสันสวยงามพร้อมฟังเรื่องราวดีๆของพิธีกรรมดั้งเดิมแบบไทยกะเลิง สอง ทำกุบลดโลกร้อน นักท่องเที่ยวจะได้ทดลองทำหมวกกุบของชาวอีสานที่ทำจากไม้ไหม้หรือตอก มีลักษณะคล้ายหมวกงอบ แต่มีดีไซน์เฉพาะที่เหมาะกับวิถีของคนอีสาน สะท้อนวิถีชีวิตและภูมิปัญญาชาวบ้าน ช่วยป้องกันแดดและฝน ขณะทำงานกลางแจ้ง ซึ่งหมวกกุบของชาวกุตาไก้จะทำมาจากถุงพลาสติกรีไซเคิล ช่วยลดขยะพลาสติก และนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรม สาม ข้าวต้มมัดความอร่อยสูตรบ้านๆ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่อร่อยจนต้องยิ้ม ข้าวต้มมัด คุณจะได้เรียนรู้สูตรดั้งเดิม ตั้งแต่การคัดข้าวเหนียวจนถึงการมัดข้าวต้มด้วยเชือกกล้วย กลิ่นหอมๆของกะทิและใบตอง รสชาติหวานมัน จะทำให้คุณหลงรักรสชาติแบบบ้านๆของกุตาไก้อย่างแน่นอน ผลิตภัณฑ์ชุมชนยกระดับ หนึ่ง กล้วยงาอบโอ่ง ใช้วัตถุดิบกล้วยน้ำว้าสุกกำลังดี นำไปคลุกงาคั่วหอมๆ แล้วย่างในโอ่งดิน รสหวานธรรมชาติ หอมกลิ่นควันไฟ เคี้ยวเพลินกรุบกรอบจากงา เก็บได้นาน เหมาะเป็นของฝากประจำชุมชน สอง ทองม้วนบ้านกุตาไก้ แป้งบางกรอบ หอมกะทิ โลแน่นมือ ทำสดใหม่ทีละชิ้น เหมาะเป็นของกินเล่นหรือของฝาก บรรจุภัณฑ์สวยงาม พกง่าย สาม กระเป๋าผ้าจากศรัทธา หลังจากนมัสการองค์หินตั้งแล้ว แวะร่วมเพ้นกระเป๋าผ้า สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วนำกลับไปเป็นของที่ระลึกของการมาเยือน ส่งท้าย บ้านกุตาไก้ ชุมชนเล็กๆที่เต็มไปด้วยหัวใจใหญ่ ทั้งวัฒนธรรมไทยกะเลิง วิถีเรียบง่าย ภูมิปัญญาที่น่ารัก และกิจกรรมสนุกๆ ที่ทำให้คุณลืมความเหนื่อยล้าไปหมด ถ้าอยากพักใจ อยากสัมผัสความสุขแบบบ้านๆ บ้านกุตาไก้ ยินดีต้อนรับเสมอครับ มาเที่ยวกุตาไก้ แล้วใจคุณจะยิ้มได้อีกครั้ง